ทุกคนพบกับครูพี่ซันต้าอีกแล้ว Santa Time ในช่วงสอนเทคโนโลยี by Santa นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเขียนโค้ด Scratch ครั้งแรกนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Scratch มาที่นี่ มาวิดีโอนี้นะครับ อย่างแรกมาทำความรู้จักกับ Scratch กันเลยนะครับ Scratch คืออะไร Scratch คืออะไร แบบนะครับ โอเคนะครับ Scratch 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 คืออะไร วันนี้เราจะมาอ่านคำตอบใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ คืออะไร Scratch ก็คือเว็บ เว็บ อันนี้ผมจะบอกว่า เว็บเขียนโค้ดอืมรับสำหรับเด็กอันนี้จะไม่เขียนยากนะครับ มันไม่ใช่ javascript โอ้ ผมลืมไปเรามาเรียนรู้เรื่อง javascript กับบล็อกกันดีกว่าว่ามันแตกต่างยังไงก่อน เนาะ Go let's go โอเค ไปนะครับ javascript อันนี้เขียนผิดมั้งครับ กับบล็อก ต่าง อย่า อย่า ไร นะครับ javascript คือ Script คือ javascript นะครับก็คือ โค้ด coding แบบคำนะครับแบบคำยังไง มันจะเขียนแบบ เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมโชว์ภาพให้ดูกันแล้วกันเนาะ รอแป๊บนะครับ อันนี้ก็คือ javascript นะครับ มันจะเป็นคำโค้ดแบบนี้เห็นไหม นี่ครับ แบบนี้ นี่แบบนี้เลย นะครับ javascript แบบนี้ แล้วบล็อกอะบล็อก บล็อกก็ของเล่นบล็อกเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่นะ อย่าลืมนะว่านี้เป็นสอนเทคโนโลยี by Santa ที่งั้นอะอย่างเงี้ยจะไม่ใช่เป็นบล็อกเล่นหรอก มัน มันไม่เกี่ยวเลย คุณก็ไปเล่นเองได้ใช่ไหมล่ะ อืมโอ้ย บล็อก บล็อก บล็อกในที่ว่า บล็อก บล็อก สาม เขียน อ้าวแล้วบล็อกที่ว่านี้ คือบล็อกสำหรับเขียนโค้ด สำหรับเด็กๆเล็กอยู่อะครับที่เขาพิมพ์ไม่ได้ แล้วมันเป็นยังไง เนี่ยแหละมันอยู่ใน Scratch เนี่ยแหละ นี่ครับแบบนี้ เนี่ยครับแบบนี้นี่ นี่ก็คือบล็อกใช่ไหมฮะ นี่บล็อก บล็อกแล้วเขาก็ไปใส่รวมกัน เราจะได้เขียนแบบบล็อกก่อนแล้วค่อยไปที่ javascript นะครับ อืม javascript เราเคยเรียนเราเรียนไปแล้วเนาะ นี่ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะ มาเริ่ม คราวนี้เรารู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปนะเราจะมา อืม ต่อไปเรารู้เรื่อง Scratch แล้วเราก็รู้เรื่อง javascript แล้วนะครับ แล้วก็รู้เรื่องบล็อกแล้ว ต่อไปนะ เราจะมาสร้างโปรไฟล์ของตัวเองแล้วค่อยเริ่มสร้างใน อี พี ที่สองนะครับ โอเค ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมา เริ่ม สร้างโปรไฟล์เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ ทุกคนไปที่ Google แล้วใช่ไหม แล้วทุกคนก็พิมพ์ว่า S S C I เนาะ S C R A T C H ครับ เดี๋ยวผมให้เวลา สิบ วินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จบแล้วนะ ต่อไปผมไปแล้วนะ ต่อไปค่อย คุณตอนนี้ ถ้าสมัยสอง สองศูนย์สองสองนะ ก็จะมีคำว่า scratch แบบนี้เลย ให้ทุกคนกดปุ่ม กดคำว่า scratch สีน้ำเงิน หรือบางทีอาจจะสีม่วงก็ได้ครับ คลิกเลย S C R A T C H แล้วทุกคนก็จะเห็น หน้าจอแบบนี้ บางคนจะภาษาอังกฤษ ถ้างั้น อืม ผมจะทำให้ภาษาอังกฤษก่อนเนาะ จะทำเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ อ่ะ นะครับ ทุกคนต้องไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เปิดภาษาอังกฤษเลย โอเค แต่ภาษาอังกฤษหาวิธีการเปลี่ยนภาษาใน Google นะครับ ที่คนที่คนอื่นพวกผมจะสอนแค่ Scratch พวกการทำ Complement ต่างๆ ไม่ได้สอนเรื่องการตั้งค่าเรื่อง Google เนาะ ได้หน่อยเนาะ โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะ พิมพ์ไปที่ เราจะไปที่จอย Scratch หรือเข้าร่วม Scratch เอ้ย ผมไปสอนเรียนภาษาไทยได้หรอโอเค โอเค คลิกจง Scratch อันนี้เปลี่ยนภาษาผมนะ ผมพูดภาษาอังกฤษเป็น โอเค ผม I will I will use my name Oh, I will use another name.
Does this one use? Okay, this one username taking try not แสดงว่าเราใช้ซ้ำเราทำแล้วสามอัน ได้ไหม เย่เย่ใช้ได้ ต้องใช้ได้เท่านั้นนะครับ คัดลอกเผื่อไว้ไม่หาย แล้วก็ซ่อนไว้ด้วยนะ ซึ่งรหัสผ่านในนี้ผมจะไม่ให้ดูดู อุ๊บซี่ ผมจะเปลี่ยนรหัสผ่านไม่ให้เห็น ปิดก่อน เสร็จแล้ว สร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปกดไปที่ต่อไป เลย ตึ๊ด ตัด ตึ๊ด ต่อไปเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหม ต้องเลือกที่อาศัยนะครับ ไม่ใช่ที่อยู่นะ ที่ที่กำลังอยู่นะครับ มีมันมีเฟก จบ ไทยแลนด์กดต่อไป อันนี้ผมจะไม่ให้ดูเหมือนกัน <laughs> ต่อไปนะครับ พอ เขียนพอเลือกเดือนแล้วก็ปีที่เราเกิดแล้ว ต่อไปเออ เราก็ปะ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  กดต่อไป <laughs> ว่าชัวเกนเดอร์แสดงว่าเขาถามเรื่องเพศเนาะ ต่อไปผมผมชายเนาะ อันนี้เราสร้าง อันนี้เราสร้างแบบเฉยๆ เราสร้างแบบเฉยๆ ไม่ต้องแบบอันที่เรามีก็ได้นะครับ ไม่ต้องอันที่มีหรอก อย่างเช่น ต่อไปกดสมัครใช้อีเมลนะครับ ต่อไปเขาบอกว่า Welcome to Scratch Play หกสี่ You are now logged in. You can start exploring and creating projects. What to share copy click link on the email we sent to play at gmail dot com อันนี้เรามาเขาไม่เซ็นให้เราหรอกครับ เพราะว่าเราเช็คเพจ เนาะกดไปไม่ต้องใช้นาน ตอนนี้ เรามีโปรไฟล์ของตัวเองแล้ว เย้ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย